ในรัชสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ความเจริญรุ่งเรืองของพระนครแห่งนี้ขจรกระจายไปทั่ว สยามเป็นดินแดนศูนย์กลางการค้าขายในสุวรรณภูมิ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการจัดการค้าสำเภา ทรงเก็บหอมรอมริบเงินที่ได้จากการค้าส่วนพระองค์ไว้เป็นจำนวนมาก โดยเก็บใส่ถุงผ้าสีแดงไว้ข้างพระแท่นที่บรรทม เราจึงเรียกว่าเงินพระคลังข้างที่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยประสบปัญหามหาอำนาจตะวันตกบางประเทศ พยายามผนวกดินแดนสยามไปเป็นอาณานิคมของตน รัฐบาลฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบเข้ามาในน่านน้ำไทย เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า ฝรั่งเศสได้ใช้อำนาจบาตรใหญ่บังคับให้สยามชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนมหาศาล ทั้งๆที่ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายบุกรุก กระนั้นสยามก็ไม่มีทางเลือกอื่น ต้องกัดฟันจ่ายเงินชดใช้ด้วยความขมขื่น จึงได้นำเงินพระคลังข้างที่ออกมาใช้ในการไถ่บ้านไถ่เมืองในภาวะคับขัน ซึ่งเราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสอง